ดับต่อไปนะครับต้องขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับผมช่วยศาสตราจารย์นะครับรชตชมพูนิชท่านรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตและพัฒนาอย่างยั่งยืนมอบของที่ระลึกนะครับผม
แม้ว่าจะอยู่หลังเวทีนะคะรวมถึงนักร้องหรือว่านักดนตรีทุกคนที่อยู่หลังข้างหลังเวทีนะ ก็ไม่มีใครรู้มาก่อนนะคะว่า Popular Vote ที่ได้นั้นคือใครนะ เดี๋ยวเราขอ เชิญนะคะผลโหวตของเรากันดีกว่าค่ะ
เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าผลโหวตใน part นะครับผม part แรกนะครับนั่นก็คือ part ดนตรีนะครับผมและ น้องที่ได้รางวัล Popular Vote นะครับใน part ดนตรีได้แก่ เรามี sound ไหมครับขอ sound นิดหนึ่งได้ไหม
ตึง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 
และรางวัล Popular Vote part นักดนตรีได้แก่น้องป่านครับ
โอ้นะคะตอนนี้คือน้องก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้ก็อาจจะแบบว่า เดินลงเดินเล่นหรือว่าพักผ่อนอยู่ด้านหลังนะ ตอนนี้น้องป่านเชิญเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องป่านด้วยครับ
โอ้ มือทำเป็ดของเรานั่นเองนะคะ
สุดยอดมากๆนะครับผม
โอ้โหต้องบอกเลยนะคะว่าดนตรี high brass นะคะ เป็นอะไรที่เล่นยากมาก เพราะเคยเล่นเหมือนกัน
จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ จนท้อก็เลยไม่เอาละ
<laughs> สุดยอดมากๆนะครับผมกับน้องๆนะครับผมและนี่คือน้องป่านนะครับผมน้องชีปีหนึ่งนะครับผมจากทาง
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้อง
KU Band ครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเราเชิญผลโหวตถัดไปของเราดีกว่านะคะ
กับ part นักร้องนะครับผม part นักร้องของเรา
part นักร้องของเรานะ เมื่อกี้มีดนตรีแล้วนะ จะขาดนักร้องไปไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับ Popular Vote part นักร้องต้องบอกก่อนว่า KU Band นักร้องเยอะมาก
ใช่
เยอะมากๆ จะบอกว่าแข่งขันก็ไม่ได้เพราะทุกคนรักกัน ทุกคนช่วยกันและ practice กันจนถึงทุกวันนี้นะ
ใช่ครับ
แต่ว่ารางวัล Popular Vote ก็มีแค่รางวัลเดียวเท่านั้น
นั่นก็คือ
นั่นก็คือ
ต้องมี sound ไหมครับโอเค
สาวสาวสาว
ตึงตึงตึง
เออ ไม่เอาละ โอเค
โอเคโอเคนะครับผม
Popular Vote part นักร้องได้แก่น้องปูจ๋าค่ะ
เชิญน้องปูจ๋าได้เลยครับ
มาแล้วยังมาแล้ว oh my god
โอ้โห
วันนี้มาในลุคของ
Princess
Princess
นะ
in the Wonderland โอ้นะนี่ก็คือ Popular Vote นะ part นักร้องของเรานั่นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่านะคะผลโหวตของเรานะมาจากนะยอดไลค์และก็ยอดแชร์เยอะที่สุดนะจาก Facebook แล้วก็ Instagram นั่นเองค่ะ
ใช่ครับผมและนี่คือ part ดนตรีและ part นักร้องจากทาง KU Band ครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะ โอเค เดี๋ยวเชิญน้องผู้สาวพักผ่อนก่อนได้เลยนะคะ